สวัสดีครัสวัสดีครับพี่อุ๋ย
สวัสดีคร บครับสวัสดีครับน้องน้ำครับเราก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะกับรายการ
ครับผม ครับผม
Sport Weekly ครับ รายการกีฬาที่จะนำคุณผู้ชมครับ ติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเรา
ครับอ่ะ
อ่ะ
วันนี้เราก็เข้าโหมดปกตินะ
ครับผม
อ่าฮะน้องๆก็เรียนจบกันไปแล้ว
เรียนจบไปแล้ว
ไม่ใช่เรียนจบฝึกงานจบกันไปแล้วอ่าฮะ
เดี๋ยวรอรุ่นใหม่ๆมาเราคาดว่าจะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาครับ
อ่าครับผม ครับผมเราก็จะเชิญมานั่งร่วมรายการอีก
อ่า ครับผม
ครับผมนะครับเราเข้าสู่รายการเลยนะครับก็ช่วงแรกนะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของชลบุรี FC นะครับว่ามีการซื้อนักเตะแล้วก็มีการขยับขยายทีมยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ ครับผม
ช่วงแรกเรามาเริ่มกันที่ข่าวของบริษัท Thailand Premier League จำกัดหรือ TPL มีการประกาศมอบรางวัลโค้ชและนักเตะยอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ ประจำฤดูกาลสำหรับฟุตบอลโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมตกเป็นของมาซาฮิโร่วาดะผู้จัดการทีมชาวญี่ปุ่นของฉลามชลชลบุรี FC ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมตกเป็นของศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กองหลังยอดเยี่ยมตกเป็นของดาบิดโลเชลาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองกลางยอดเยี่ยมตกเป็นของชนาธิปสงกระสินจาก BEC เทโรศาสนะ และกองหน้ายอดเยี่ยมเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสจากราชบุรีมิตรผล FC ซึ่งสามารถคว้ารางวัลดาวซันโวไปอีกหนึ่งรางวัลด้วยเช่นกัน โดยผู้ที่มีรายชื่อจะได้รับโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลจากบริษัท Thailand Premier League รางวัลละ 50,000 บาท ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 1 ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมเป็นของโค้ชแบนชาชัตตะวันศรีปานจากกัปสระบุรี FC ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมตกเป็นของกำพลปฐมอัครกุลจากนครราชสีมามาสด้า FC กองหลังยอดเยี่ยมเป็นของประลองสาวันดีจากนครราชสีมามาสด้า FC กองกลางยอดเยี่ยมเป็นของพานุวัฒน์ยิ้มสง่าจากกัปสระบุรี FC กองหน้ายอดเยี่ยมเป็นของอีวานบอชโควิดจากนครราชสีมามาสด้า FC และดาวซันโวบาโบมาร์คแลนดี้จากอ่างทอง FC โดยรางวัลยอดเยี่ยมของดิวิชั่น 1 จะได้รับเงินรางวัลจากบริษัทไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกรางวัลละ 10,000 บาท พร้อมโล่เกียรติคุณ สำหรับพิธีมอบรางวัลทั้งหมดจะมีขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคม ที่โรงแรมโกลเด้นทิปริวซอฟเฟอรีน กรุงเทพ ซึ่งในงานเดียวกันก็จะมีพิธีจับสลากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2015 และดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2015 ด้วย มาต่อกันที่ข่าวของโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุข ย้ายจากทีมสโมสรพัทยายูไนเต็ดไปคุมทีมสโมสรภูเก็ต FC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในเบื้องต้นโค้ชแดงบอกไม่อยากจะตั้งเป้าไว้สูง เพราะมันจะเป็นการกดดันตัวเองในปีแรกของการคุมทีม หวังพาทีมจบอันดับด้วยเลขตัวเดียว สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของชลบุรี FC คว้าตัววิสรุตไวยงาน แบ็คขวาดาวรุ่งวัย 23 ปี จากสโมสรสิงห์ท่าเรือ มาร่วมทัพเป็นรายที่ 5 ในช่วงปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยสัญญา 2 ปี นอกจากนี้สโมสรชลบุรี FC ตกลงรับข้อเสนอของสุพรรณบุรี FC ปล่อยตัวเจ้าเหมียวณัฐพงษ์สมณะ แบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมที่ลงเล่นให้กับชลบุรี FC มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2008 จนถึงปัจจุบัน มีแฟนบอลรักเชียร์พร้อมให้การสนับสนุนมากมาย ด้านอนนบสิงโตทองเผยเป็นวิถีทางของฟุตบอลอาชีพ เชื่อเกิดผลดีต่อทุกฝ่าย ฉลามชลชลบุรี FC กลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อม เตรียมรับฤดูกาล 2015 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเราจะไปชมภาพบรรยากาศที่สนามฝึกซ้อม สถาบันพละศึกษาชลบุรี และที่ฟิตเนส โดยเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภกุนซือใหม่ ตั้งเป้าเรียกความฟิตก่อนเบรกปีใหม่ ลองไปดูกันว่านักเตะชลบุรี FC เขาเอาจริงเอาจังกันแค่ไหน
จะทุ่มหมดทั้งหัวใจที่ไม่มีคำว่ายอมแพ้แม้ต้องเจอขวากน้ำเท่าไรก็เอาชีวิตแลกไปจะสู้ยังไม่มีข้อแม้ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวัน ฝันที่ไกลสักเท่าไรต้องถึงสักวันไม่เคยกลัวใครจะท้า แน่จริงก็ลองเข้ามาวัดใจกันใครคิดจะขวางก็ขวางไป ไม่ว่ามันคืออะไรจะขอวิ่งชนเข้าไปนั้นให้รู้กันใครของจริง บททดสอบ ใจที่แกร่ง มันต้องมีตกแต่งด้วยแผลเป็นจะท้าชน ให้ใครได้เห็นไม่เคยจะสนจะเป็นจะตาย จะดีจะร้ายต้องลองสักที จะบุกทะลุเข้าไปถึงเส้นชัยจะทุ่มหมดทั้งหัวใจที่ไม่มีคำว่ายอมแพ้แม้ต้องเจอกว่าน้ำเท่าไรก็เอาชีวิตแลกไปจะสู้ยังไม่มีข้อแม้ฝันที่ไกล สักเท่าไรต้องถึงสักวัน ไม่เคยกลัวใครจะท้า
ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ศูนย์รวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิด เปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพ รองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้น รองเท้าแตะสไตล์สปอร์ต นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการ ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ตจำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน คุณภาพเชื่อถือได้ มองหารองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา และชุดกีฬา ติดต่อร้านราชาสปอร์ต และร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ตั้งอยู่ติดเซเว่นห้างไปรษณีย์ศรีราชา และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา โทร 089-831-4836 หรือราชาสปอร์ต @gmail.com
ครับกลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ
ครับผม
ก็เป็นแวดวงกีฬาในท้องถิ่นที่เรานำฝากท่านผู้ชมนะครับผม
ครับผมเราก็จะไปเริ่มต้นที่การแข่งขันฟุตบอลการกุศลไทยออยล์คัพครั้งที่3ครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลไทยออยล์อำเภอศรีราชาก็ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลไทยออยล์คัพครั้งที่3ครับก็รายการนี้ก็จะนำเงินรายได้จากการแข่งขันครับไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาบริจาคให้แก่โรงเรียนยากจนในพื้นที่จังหวัดน่านนะในปีนี้ในครั้งนี้นะซึ่งก็ได้ดำเนินการมาถึงในรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการแข่งขันก็เป็นการพบกันระหว่างทีมศรีราชา FC มาในชุดสีส้มนะครับพบกับทีมเกาะลอยก็มาในชุดสีฟ้าก็เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับทั้งสองทีมที่มีอดีตนักเตะอาชีพและทีมชาติไทยหลายทีมชาติหลายคนนะ
ครับผม
ก็สามารถเล่นกันได้อย่างสูสีและสุดมันครับแต่ในครึ่งแรกก็เป็นทางด้านทีมเกาะลอยที่มีทีมเวิร์กดีกว่านำห่างไปก่อนในครึ่งแรกถึง3-0เลยโดยครึ่งแรกได้ประตูจากนพพรเผือกพงศ์คนเดียว2ประตูและสราวุธบ้านประสิทธิ์1ประตูนะครึ่งแรกทีมเกาะลอยนำไปก่อน3-0นะ
ครับ
ส่วนเกมในครึ่งหลังครับก็เป็นทางด้านทีมเกาะลอยที่ยังสามารถครองเกมบุกได้อย่าง เฉียบคมครับก็มาสามารถยิงประตูเพิ่มได้อีกถึง5ประตูเลยทีเดียวจากการยิงของบัญญัตินาคาบุตรร้อยตำรวจตรีชาย ศรีดามณีนะ
ครับผม
คนละ2 ประตูและสุขสันต์คุณสุขอีก1ประตูครับแต่ทีมศรีราชา ก็มายิงคืนได้3ประตูนะจากทวีชัยพาหนะวันชัยประทีปสุขกรครับและอนันต์เนียมกสิพงศ์คนละ1ประตูครับทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันทีมเกาะลอยเอาชนะทีมศรีราชา FC ไปได้ด้วยสกอร์8-3ครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จ
ครับผมมาดูที่ข่าวต่อไปเลยนะครับก็เป็นการแข่งขันฟุตบอล9คนนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองครับครั้งที่10เราไปที่สนามนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองอำเภอศรีชาจังหวัดชลบุรีนะครับได้จัดการแข่งขัน ฟุตบอล9คนอุตสาหกรรมปิ่นทองครับครั้งที่10คู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างทีม ยามาโตะ โฟลิเมอร์นะครับมาในชุดสีดำนะครับพบกับทีมเซเลบอสนะครับมาในชุดสีขาวนะครับเกมครึ่งแรกครับ ทั้งสองทีมสามารถเล่นกันได้อย่างสนุกครับโดยในครึ่งแรกเป็นทีมยามาโตะโฟลิเมอร์นะครับที่ยิงประตูนำไปก่อนนะครับ2-1
ครับ
เกมครึ่งหลังครับลูกเกมก็ยังเป็นของทั้งสองทีมนะที่ผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสนุกนะครับ ก็แต่ในครึ่งหลังทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูกันได้นะครับก็จบเกมการแข่งขันนะครับทีมยามาโตะโฟลิเมอร์นะครับก็เอาชนะทีมเซเลบอสไป 2-1มาดูที่คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม
ครับผม อืม
ไทยเดลิก้านะครับในชุดสีดำมาพบกับทีมไทยสมิธเทปนะครับมาในชุดสีเหลืองนะครับ เกมครึ่งแรกนะครับทั้ง2ทีมนะครับไม่สามารถทำประตูกันได้นะครับจบครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่ 0-0 เกมครึ่งหลังเป็นทีมไทย
ครับ
เดลิก้านะครับสามารถยิงได้3ประตูรวดเลยนะครับทำให้จบเกมครับไทยเดลิก้าก็ถล่มเอาชนะทีมไทยสมิธเทปไป
อืม ครับผม
3-0 เรามาดูที่คู่ปิดท้ายของรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมไทยอิเคดะนะครับมาในชุดสีดำนะครับพบกับทีมอินเตอร์เฟสโซลูชันนะครับมาในชุดสีขาวเกมครึ่งแรกนะครับเป็นทีมไทยอิเคดะนะครับสามารถทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับก็ ยิงได้1ประตูนะครับก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ 1-0 เกมครึ่งหลังนะครับยังเป็นทีมไทยอิเคดะนะครับที่ทำเกมรุกได้อย่างดีครับยิงเพิ่มได้อีก2ประตูนะครับเมื่อจบเกมการแข่งขันครับทีมไทยอิเคดะก็สามารถเอาชนะทีมไทยสมิธเทปไป3-0
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ยังอยู่ในรอบแรกอยู่
รอบแรกอยู่ครับผม
ครับผม
อืม จากการแข่งขันฟุตบอลเราก็มาที่โรงเรียนดาราสมุทรบ้างครับโรงเรียนดาราสมุทรก็ทำพิธีมอบเสื้อสามารถให้กับพลวัฒน์เจริญกุลหลังสามารถทำผลงานเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายุวชนโลกครั้งที่
ครับผม
48 ครับ ผมภาพบรรยากาศก็เป็นที่โรงเรียนดาราสมุทรอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับดร.ลือชัยจันโพครับผู้อำนวยการโรงเรียนดาราสมุทรก็ได้ให้เกียรติมอบเสื้อสามารถทีมชาติไทยให้กับนายพลวัฒน์เจริญกุลครับหลังจากที่สามารถสร้างผลงานจนติดทีมชาติไทยยุวชนโลกและได้รับเลือกให้เดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายุวชนโลกครั้งที่ 48 ในระหว่างวันที่ 4-11 ธันวาคมครับณ ประเทศณเมืองรัฐแวตเคอรี่ประเทศออสเตรเลียครับโดยนายพลวัฒน์เจริญกุลจะออกเดินทางตั้งแต่ในวันที่ 3 ก็เดินทางมาแล้วนะครับผมและจะกลับมาในวันที่
ครับผม
11 ธันวาคมซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ครับก็ประเทศไทยก็จะทำการเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 รายการครับได้แก่ว่ายน้ำประเภทกบ 500 เมตรว่ายน้ำประเภทกบ 100 เมตรประเภทฟรีสไตล์ 100 เมตรและประเภทฟรีสไตล์ 400 เมตรนะครับโดยนายพลวัฒน์ เจริญกุลก็ได้เปิดเผยว่าเป้าหมายของการแข่งในครั้งนี้คือ การคว้าเหรียญได้เหรียญหนึ่งกลับมาในประเทศไทยให้ได้นะ
ครับผม
โดยรายการกบ 500 เมตรนะเป็นรายการที่นายพลวัฒน์เนี่ยถนัดที่สุดก็ตั้งเป้าไว้ที่เหรียญของรายการกบ 500 เมตร
ครับ
แต่เดี๋ยวดูกันว่า พลวัฒน์กลับมาคว้าเหรียญกลับมาได้ไหม
ครับผมถ้าไปถึงระดับนี้แล้วก็ต้องตั้งเป้าแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
มีสัก1เหรียญกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็สามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับทั้งโรงเรียนแล้วก็ในระดับประเทศได้นะครับ
อืม ใช่ครับผมอืม
เรามาดูที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นพิธีมอบรางวัลการแข่งขันตกปลา บริเวณอ่าวเมืองพัทยาครับ เราไปที่บริเวณลานกีฬา ทางชายหาด นายจอมเทียนนะครับไพวัน อารมณ์ชื่นนะครับประธานสภาเมืองพัทยานะครับได้เป็นประธานในการมอบรางวัลให้กับนักกีฬาตกปลานะครับที่ได้รับรางวัลการแข่งขันตกปลาบริเวณอ่าวเมืองพัทยาครับจอมเทียนฟิชชิ่งเกมครั้งที่ 10นะครับโดย พร้อมโดยนะครับคณะผู้บริหารเมืองเทศบาลสมาชิกสภาเมืองเทศบาลนะครับและโดยมีคณะกรรมการชมรมชาวเรือหาดนาจอมเทียนและนักกีฬาตกปลาเข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่งนะครับ ซึ่งผล การแข่งขันนะครับผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทต่างๆประกอบได้อย่างนี้ครับประเภท ปลาน้ำลึกรวมนะครับชนะเลิศได้แก่นายสุกิจสุขพิสุขนะครับได้ปลาน้ำหนักรวมนะครับ 22.3 กิโลกรัมนะครับในประเภท ปลาหนักนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่นายสุกิจสุขพิสุขนะครับก็ตกได้
ครับ
จำนวน 7.1 กิโลกรัมนะครับในประเภทปลากระเบนนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่นายสามารถ
อืม
ลื่นรวยนะครับตกได้น้ำหนักถึง 15.1 กิโลกรัมนะครับในประเภทปลาฉลามปลาสากปลาช่อนทะเลนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่นายประดิษฐ์บุญเหมาะนะครับตกปลาช่อนทะเลได้น้ำหนัก 7.1 กิโลกรัมนะครับและ ในประเภทปลาเก็ดนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ณัฐพงศ์ จิตบุญนะครับตกปลาเก๋าน้ำหนักถึง7กิโลนะครับ
ครับผม
ก็คว้าเงินรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลชนะเลิศไปครองนะครับ
อืม
โอ้โห
จากพัทยาเราก็จะกลับมาที่อัสสัมชัญศรีราชาก็ทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในฉลอง 70 ปีโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลสิรินธรโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2 ก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในฉลอง 70 ปีโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเพื่อให้นักเรียนครับมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพและรักการออกกำลังกายเพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในการเห็นคุณค่าของตนเองครับมีความมั่นใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมครับเพื่อเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมและตอบสนองความต้องการความสามารถความถนัดและความสนใจของนักเรียนครับและ การแข่งขันในครั้งนี้ก็ได้แบ่งออกเป็น7สีนะ
ครับผม
ก็โอ้โหมี7สีนะโรงกีฬาสีโรงเรียนอัสสัมชัญถือว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มากนะ
ครับ
มีสีขาวด้วยผมเห็นมีสีขาวด้วยถ้าเป็นโรงเรียนอื่นไม่ค่อยมีนะมีแค่สีสีใช่ถือว่ายิ่งใหญ่ครับก็ในการแข่งขันในครั้งนี้ก็มี7ชนิดกีฬาเลยมีทั้งฟุตบอลบาสเกตบอลฟุตซอลเซปักตะกร้อแบดมินตันเทนนิสและกีฬาครับซึ่งการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆก็จะทำการแข่งขัน
<laughs> มีแค่สี่สี สี่สีนี่เต็มที่แล้ว ครับ ครับผม
เป็นประเภท4ประเภทนะก็มีประเภทประถมศึกษาประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและประเภทไม่จำกัดอายุหญิงนะซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยผู้ปกครองนะที่เข้ามาร่วมชมเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับผมยิ่งใหญ่เหมือนเดิมสำหรับอัสสัมชัญศรีราชา
ครับผม ครับ ครับและเป็นกีฬาสีที่ดีนะเปิดตอนกลางคืน
ครับ อืม
นะฮะเด็กนักเรียนจะได้ไม่ร้อนครับผม
เด็กๆไม่ร้อนด้วยใช่
เราไปที่ข่าวปิดท้ายนะครับก็เป็นกีฬาสีของโรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมครับ เราไปที่สนามกีฬาภายในโรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมครับนายพันศักดิ์เกตวัฒารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับก็ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา 2557 นะครับโดยมีนายเดคงเดชนะครับโชติจำลองนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์วิทยาคมนะครับกล่าวรายงานนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ครับก็เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านกีฬานะครับรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนะครับเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกันนะครับระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแสดงออกถึงสมาธิในเชิงกีฬานะครับแล้วก็เฟ้นหาผู้ที่มีพรสวรรค์ในกีฬาต่างๆนะครับ ก็จะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับ
อืม
ก็โดยแบ่ง นักเรียนออกเป็น4สีนะครับประกอบด้วยสีเหลืองสีฟ้าสีส้มสีน้ำเงินนะครับแข่งกีฬาทั้งหมด6ชนิดกีฬานะครับได้แก่บาสเกตบอลชายหญิงนะครับวอลเลย์บอลชายหญิงเปตองชายหญิงเทเบิลเทนนิสชายหญิงเซปักตะกร้อชายหญิงนะครับแล้วก็ฟุตบอลชายกีฬาแล้วก็การประกวดชีลีดเดอร์แล้วก็ขบวนพาเหรดนะครับ
ครับผมอืม
ก็เปรียบเทียบกับอาสามนะ
อืม
อะไรนะอาสาม7สี
<laughs> ใช่
ครับเราก็มาเปรียบเทียบกับสุรศักดิ์ก็มีแค่4สีโรงเรียนสุรศักดิ์ก็เป็นโรงเรียนขนาด
ครับผม
ค่อนข้างเล็กนิดหนึ่ง
อืม
ครับ แต่จัดกีฬาก็อย่างยิ่งใหญ่ครับผมนั่นก็เป็นแวดวงข่าวสารกีฬาท้องถิ่นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่3ครับ
ใช่ครับ
ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ศูนย์รวมรองเท้าคุณภาพสำหรับคนรักการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาในทุกชนิด เปิดให้บริการด้วยราคามิตรภาพ รองเท้ากีฬาคุณภาพทุกชิ้น รองเท้าแตะสไตล์สปอร์ต นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการรับสั่งจองรองเท้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่คุณต้องการ ร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 เจ้าของเดียวกันกับร้านราชาสปอร์ตจำหน่ายชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน คุณภาพเชื่อถือได้ มองหารองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬา และชุดกีฬา ติดต่อร้านราชาสปอร์ต และร้านราชาสปอร์ตช็อป 2 ตั้งอยู่ติดเซเว่นข้างไปรษณีย์ศรีราชา และสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา โทร 089-831-4836 หรือราชาสปอร์ต @gmail.com
ครับนั่นก็เป็นแวดวงข่าวสารกีฬาในท้องถิ่นที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม อืม
ก็นะคับคั่งเหมือนเดิมทุกวันทุกอาทิตย์นะครับฮะก็น่าเป็น
ใช่ครับผม อืม
ที่เรานำฝากท่านผู้ชมนะครับก็ได้เวลาของเราสองคนแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลวันพ่อด้วยนะครับเราก็เลยใส่ชุดสีเหลืองมานะครับ
ครับผม อ่า ครับ อืม
ก็พี่อุ๋ยก็สีเหลืองสนับสนุนโดยร้านราชาสปอร์ตนะครับ
นี่ ใช่ครับผม
ก็ส่งมาใส่ให้เราใส่ทั้งสองชุดนะให้เปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณร้านราชาสปอร์ตครับที่ส่งเสื้อมาให้เราใส่ทุกอาทิตย์นะครับก็ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามไปรษณีย์ศรีราชานะ
ครับผม ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ ร้านราชาสปอร์ตช็อป2นะครับก็ขายผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬานะครับ ก็มีให้เลือกทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกประเภทนะ
ครับ
สนใจก็ติดต่อเลยนะครับ 0898314836 นะครับหรือที่ rachasport@gmail.com ครับ ก็ได้เวลาของเราสองคนแล้ว
ครับผม
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอดนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm sexy.
อยากจะได้กล้ามแขน อยากจะได้กล้ามขา ซิกแพคจะมา
ก็กลับมาดูที่คอนเซ็ปต์กันอีกทีไอ้ที่ว่าเราไม่ดีเป็นเพราะว่าเราไม่มีหรือมีไม่พอเหมือนพวกว่าเอกในจอ สงสัยต้อง fit and firm ไปถึงต้นต่ออัปเกรด six pack ให้ไปถึงต้นคอ พรุ่งนี้ต้องเรียกพี่ว่ามิสเตอร์เฮอร์คิวลิสใครมาขวางจะเหยียบข้ามอารวาสยักษ์ทศกัณฐ์ Big Man Big Show I'm the big
ผมไม่หล่อแต่ผมทนฝนทนแดด ผมไม่หล่อเธอเลยไปคาบนายแบบ แอบเห็นแฟนเธอทาลิปมันเหมือนอีแอบได้ข่าวว่าคนขับรถผมก็คบกับแฟนเธอ
ความพอดีไม่เคยดีพอที่มันจะ